สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน จัดเสวนาชำแหละโครงสร้างการศึกษาไทยพร้อมเปิดตัวรายการสารคดี สะท้อนภาพความเป็นจริงของปัญหาระบบการศึกษาไทย ที่หมักหมมมาอย่างยาวนานครับ ดร.อมรวิทย์ นาครทรรพ ที่ปรึกษาวิชาการสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค.กล่าวตอนหนึ่งในการเสวนาชำแหละโครงสร้างการศึกษาไทย กขคงข้อนี้ไม่มีคำตอบหากคุณไม่เริ่มตั้งคำถามว่าระบบการศึกษาไทยในปัจจุบันเป็นระบบเดียวที่ใช้กับเด็กเยาวชนทั้งประเทศ เปรียบได้กับรองเท้าเบอร์เดียวกันที่หวังให้ทุกคนสวมใส่ โดยไม่คำนึงถึงความเหลื่อมล้ำและความแตกต่างตามบริบทสังคม จึงถือว่าเป็นความล้มเหลวอย่างมากของระบบการศึกษาไทยณปัจจุบัน ด้านรองศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับ อาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า คุณภาพของครูคืออีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณภาพการศึกษาตกต่ำ ซึ่งจะเห็นได้จากการอ่านไม่ออกเขียนไม่คล่องของนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากครูมุ่งเน้นที่จะทำงานเพื่อวิทยาฐานะมากกว่าทำงานเพื่อเด็ก
คือข้อเรียกร้องของขนาดนี้เราพบนะครับว่าครูที่เราผลิตออกไป ทำงานไม่ทุ่มเทนะ คุณธรรมจริยธรรมตกลงต่ำลง นะครับแล้วก็ความใส่ใจกับเด็กน้อยลงมาก นะครับเพราะงั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ปัจจุบันครูทำงานหนัก เพื่อวิทยาฐานะเพื่อตำแหน่งหน้าที่มากกว่าทำงานเพื่อเด็ก ไม่ใช่ครูทั้งหมดนะครับแต่ การออกแบบเนี่ยมันทำให้ครูต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ กับการทำงานลักษณะนี้ นะครับเพราะงั้น จึงไม่มีใครสนใจเรื่องคุณภาพการศึกษาเลยไม่มีใครสนใจว่าเด็กต้องการอะไร ทุกคนคิดเรื่องของ อำนาจหน้าที่เรื่องตำแหน่งเรื่องของเงินวิทยาฐานะทั้งนั้น มีครูจำนวน น้อยนิดเท่านั้นครับที่ กลับมาคิดแล้วก็มีเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็ดูแลเอาใจใส่เด็กแต่เป็นจำนวนน้อย
สอดคล้องกับความคิดเห็นจากครูผู้สอนอย่างครูสามารถสุทธะ ครูห้องเรียนเรือนแพ โรงเรียนบ้านก็จัดสรรจังหวัดลำพูน ที่เล่าให้ฟังว่า ทุกวันนี้ครูต้องทิ้งเด็กทิ้งห้องเรียน เพื่อไปเตรียมเอกสารเพื่อรอรับการประเมินวิทยาฐานะ จนทำให้คุณภาพการเรียนของเด็กตกต่ำ เด็กหลายคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ขณะเดียวกันยังเห็นว่าการปรับเปลี่ยนนโยบายบ่อยครั้ง โดยเฉพาะแนวคิดนโยบายการศึกษาที่มาจากต่างขั้วต่างพรรคการเมืองซึ่งมีผลโดยตรงทำให้ครูระดับผู้ปฏิบัติเกิดความสับสนจนกลายเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาการเรียนการสอนของลูกศิษย์
โอ้โห ก็ไม่ดีทักษะชีวิตก็ไม่มี แล้วเนี่ยเหรอคือการศึกษาที่เรา
ทุกวันนี้ครู ต้องทำตามนโยบาย มีแต่การประเมินประเมินประเมิน นู่นนี่นั่น เพื่อรองรับนโยบายที่มา เพื่อนโยบายที่ส่งมาให้ครูปฏิบัติตาม แต่พอทำแล้วเปลี่ยนขั้วทำแล้วเปลี่ยนขั้วดังนั้นเราก็จะหาแก่นของนโยบายไม่เจอ ดังนั้นครูที่ปฏิบัติตามก็เหมือนกับว่าเดาไม่ออกว่าเป้าหมายของนโยบายจริงๆเนี่ยเพื่ออะไร ครูทิ้งห้องเรียน เพราะมัวไปเตรียมเอกสารเพื่อประเมิน ดังนั้นพอเตรียมเอกสารประเมินประเมินทิ้งห้องเรียนเด็ก ผลการเรียนตกต่ำ เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ สำหรับครูนะครับผมอาจจะเป็นตัวแทนครูเป็น ฟันเฟืองเล็กๆของระบบการศึกษาแต่ว่า ผมอยากฝากถึงว่า ควรที่จะ ปรับ เกณฑ์ในการประเมินหรือว่า เกี่ยวกับ หลักสูตรต่างๆให้มันคงที่หรือว่าไม่ควรที่จะเปลี่ยนไปตามนโยบายของ ขั้วที่ต่างกัน ดังนั้นควรที่จะเป็น นโยบายที่มั่นคง แล้วก็หลักสูตรก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าครูเนี่ยบางครั้งอาจจะทำงานลำบากยิ่งอยู่ในพื้นที่ในจำกัดหรือว่าบางคนอยู่ในเมืองก็ดังนั้น ความหลากหลายของพื้นที่มันต่างกัน อยากจะให้เหมือนกับว่า4 ปีประเมิน หรือว่าอะไรให้มันเห็นเป็นแก่นสารมากกว่า
ปัญหาการศึกษาของไทยยังมีอีกหลายปัจจัยท่ามกลางความแตกต่างของบริบททางสังคม ซึ่งทุกคนในสังคมควรรับรู้และมาร่วมกันคิดหาคำตอบ เพื่อนำไปสู่แนวทางแก้ไขที่ตรงจุด ดังนั้นทางสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค จึงร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ผลิตรายการสารคดีสะท้อนปัญหาหมักหมมของโครงสร้างระบบการศึกษาไทย ในชื่อรายการกขคงข้อนี้ไม่มีคำตอบ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 14.05 ถึง 14.30 น ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS โดยเริ่มออกอากาศไปแล้วตอนแรกในวันเสาร์ที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นจะออกอากาศอย่างต่อเนื่องทั้งสิ้น 13 ตอน
ไม่มีสีแดงขอใช้สีส้มนะคะ ต่อไปสีสุดท้ายคือสี
รายการเนี่ยมันเป็นก็เรียกว่าเป็นดราม่า documentary นะครับกขคงข้อนี้ไม่มีคำตอบ คือมันเป็นรายการสารคดีบนชีวิตจริงนะฮะมันก็จะมีดราม่าอยู่พอสมควรที่เอาชีวิตจริงของคนของเด็กของครอบครัวเนี่ย มาเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าเขาได้รับความทุกข์เขาประสบปัญหายังไงบ้างกับระบบการศึกษาที่มันเป็นอยู่ ตั้งแต่เด็กนักเรียนไปจนถึงคุณพ่อคุณแม่นะฮะหลายๆส่วนในหลายๆตอนนะฮะที่มีตั้งแต่เรื่องปัญหาของการดูแลเด็กเล็กไปจนกระทั่งถึงเรื่องปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ไปจนถึงเรื่อง อุดมศึกษาซึ่งคุณภาพตกต่ำลง ใบปริญญามีความหมายมีคุณค่าน้อยลง พวกนี้มันเป็นความทุกข์ร่วมของคนทั้งแผ่นดินนะครับแล้วผมคิดว่า หมายว่ารายการนี้จะนำเสนอให้คนรู้สึกได้นะครับว่าถ้าเราไม่ช่วยกันจริงๆทุกภาคส่วนอย่างที่ว่าเนี่ย มันจะเป็นความทุกข์ร่วมของคนทั้งแผ่นดินต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด แล้วมันจะเป็นความทุกข์ซึ่งมันทำลายประเทศระยะยาวด้วยของการที่เรา สร้างทั้งความเหลื่อมล้ำความด้อยโอกาส เราทำลายทั้งคุณภาพการเรียนรู้ของคนไทย แล้วสุดท้ายที่เราจะไปแข่งขันเราจะไป มั่นคงผาสุกเนี่ยมันเป็นแค่ สิ่งที่เพ้อฝันเป็นแค่คำพูดที่เลื่อนลอยเท่านั้นเอง